สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับทางเกมอสุราออนไลน์นะครับก็ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ของ Steam นะครับก็คือเซิร์ฟไอน้ำนะครับ ตอนนี้จะอยู่ในช่วงของ Open Beta นะครับ ก็จะมีระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเปิดจริงนะครับ ก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทำการทดลองเล่นกันก่อนนะครับ แต่จาก feedback นะครับ เท่าที่นะสังเกตในเพจอสุราออนไลน์นะครับ ก็ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับ ก็ ยังไม่ค่อยพอใจนะครับกับ การ Open Beta นะครับของเซิร์ฟ Steam นะครับหรือว่าเซิร์ฟไอน้ำนะครับของตัวเกมอสุรานะครับ เพราะว่าทางผู้เล่นเก่าๆนะครับ ได้มีการโหวตนะครับให้ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ UI นะครับให้เป็นแบบคลาสสิกนะครับ นะซึ่ง เท่าที่ดูนะครับตัวเกมที่เปิดมาเนี่ยก็ยังเป็น คล้ายๆ patch ปัจจุบันอยู่นะครับ ก็หวังว่านะครับทางทีมงานคงจะรับฟังปัญหาของ ผู้เล่นนะครับ หรือว่าความต้องการของผู้เล่นแล้วก็มาปรับใช้นะครับในการเปิด เซิร์ฟไอน้ำนะครับ ในครั้งถัดไปนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับของน้านะครับก็จะอยู่ใน playlist ของชุดเซตอสุรานะครับ วันนี้ชุดเซตที่น้าจะมาแนะนำนะครับก็คือชุดเซตนักรบวิญญาณนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันว่าชุดเซตนักรบวิญญาณนะครับ มีไอเทมสวมใส่อะไรบ้างนะครับ ฝากช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อนำมาเพิ่มพลังใจในการทำคลิปให้น้าต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าชุดเซตนักรบวิญญาณเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้ง Base Master นะครับ แล้วก็เซตของทางฝั่งเผ่าอสุรานะครับ ก็คือ ขุนศึกนะครับ ก็สามารถที่จะใส่เซตนักรบวิญญาณได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราหาเซตนักรบวิญญาณไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นได้ทั้ง 2 อาชีพนะครับ ก็คือ Base Master แล้วก็ ขุนศึกนะครับ เซตนักรบวิญญาณไอเทมชิ้นแรกนะครับ ก็คือหมวก มงกุฎจักรพรรดินะครับ เป็นหมวกที่เลเวล 70 นะครับจำกัดอาชีพที่ใส่ได้นะครับ ก็คือทุกอาชีพนะครับ มงกุฎจักรพรรดินะครับ จะ drop จาก monster นะครับ ที่เป็นบอสที่ชื่อว่าคิงจุกพญานกยักษ์นะครับเลเวลก็คือเลเวล 99 นะครับ สถานที่นะครับที่คิงจุกพญานกยักษ์อยู่นะครับ ก็คือป่าเวนเดนวูดส่วนที่ 14 นะครับ เมื่อมาถึงนะครับเราก็จะทำการเดินหานะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าหมวกมงกุฎจักรพรรดิเนี่ยนะครับนะจะ drop จากบอสก็จริงนะครับ แต่ว่าโอกาสในการ drop นะครับก็จะมีต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ ตัวละครที่มีเลเวลนะครับหรือว่ามี status ในเรื่องของการ drop มากนะครับ ก็ อาจจะมีโอกาส drop ได้น้อยกว่านะครับ อาชีพที่เป็นอาชีพหาของอย่างอาชีพ Treasure Hunter นะครับ ไม่น่าจะมีเกิดนะครับตอนนี้นะ ก็เอาเป็นว่านะครับสถานที่นะครับของ บอสคิงจุกพญานกยักษ์เกิดนะครับ ก็จะอยู่ที่ป่าวินรูทส่วนที่ 14 นะครับ ไอเทมที่ต่อมานะครับก็คือไอเทมหน้ากากวิญญาณแค้นนะครับเลเวลที่ใช้ได้นะครับก็คือเลเวล65 นะครับ อาชีพที่ใช้ได้ก็คือสามารถใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ หน้ากากวิญญาณแค้นนะครับจะ drop จากขังคาวอาฆาตนะครับเลเวล75 นะครับ สถานที่ที่ขังคาวอาฆาตอยู่นะครับ ก็จะเป็น ดันถ้ำภูเขาไฟนะครับ จะอยู่ที่ ชั้นที่ 1 นะครับ ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 แล้วก็ชั้นที่ 4 นะครับ สามารถมา drop ได้ทุกชั้นเลยนะครับ ที่มี monster ขังคาวอาฆาตอยู่นะครับ เดี๋ยวนะจะไปลองตีดูเนี่ย ตัวนี้นะครับขังคาวอาฆาตนะครับ นี่เจ้าตัวนี้เลยนะ โอกาส drop นะครับก็อย่างที่น้าบอกนะครับว่ามันจะขึ้นอยู่กับอัตรา drop ของ ตัวละครที่ผู้เล่นเอามาใช้นะครับ ถ้าผู้เล่นมีอัตรา drop เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะ drop ได้ เยอะนะครับ หรือมีโอกาสตกนั่นเองนะครับ แต่ถ้า โอกาส drop น้อยนะครับ ก็จะ ตกได้น้อยเช่นเดียวกันนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือผ้าคลุมนักรบวิญญาณนะครับเลเวลที่ใช้ได้ก็คือเลเวล65 นะครับ อาชีพที่ใช้ได้นะครับก็คือสามารถใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ผ้าคลุมนักรบวิญญาณนะครับ จะ drop จาก mini boss นะครับที่ชื่อว่าสไตเดอร์นะครับในกองเขี้ยวทมิฬนะครับเลเวล30 เองนะครับ สถานที่ที่สไตเดอร์ในกองเขี้ยวทมิฬอยู่นะครับ ก็คือป่าวินเดนวูดส่วนที่ 11 นะครับ ก็เดี๋ยวน้าจะลองเดินดูสักรอบหนึ่งนะครับนะว่า จะเจอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาจะเกิดอยู่แถวแถว map นี้นะครับนะ แถวนี้จะเป็นรังของ monster เขี้ยวทมิฬนะครับนะ ซึ่งมีเลเวลอยู่ประมาณสัก 20-30 นะครับนะก็ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าโดนลุมจัดๆนะครับก็อาจจะ มีลงไปนอนได้เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นผู้เล่นนะครับถ้าใครจะ มาหานะครับก็ อย่าพยายามนะครับให้มอนลุมนะครับ ถึงแม้มอนจะเป็นมอนเลเวลต่ำก็ตามนะครับ สงสัยจะไม่เจอนะครับ เจอนะครับนี่ตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับเนี่ย mini boss ตัวนี้นะครับสไตเดอร์ในกองเขี้ยวทมิฬนะครับนะ เราก็ ลองตีดูนะครับ โอ้ตีได้ช้ามาก ฟับ เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ drop นะครับนะ ก็จะเป็น map นี้นะครับที่บอสสไตเดอร์ในกองเขี้ยวทมิฬเกิดนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือรองเท้านักรบวิญญาณนะครับ เลเวลที่ใช้ได้ก็คือเลเวล65นะครับอาชีพที่ใช้ได้นะครับก็คือ จำกัดเป็นอาชีพ fighter นะครับ Centurion แล้วก็นักรบคาร์ดนะครับ รองเท้านักรบวิญญาณนะครับจะ drop จากอัศวินน้ำแข็งนะครับจะเป็นเลเวล89นะครับ สถานที่ที่อัศวินน้ำแข็งนะครับที่จะเป็น mini boss อยู่นะครับก็คือถ้ำน้ำแข็งชั้นที่5นะครับนะเดี๋ยวนะจะลองเดินเดินวนหาดูนะครับ อ้าวเจอพอดีนะครับนี่ เจ้าตัวนี้นะครับอ้าวตายเนี่ยครับโดนลุม มากๆนะครับก็จะตายเยี่ยงนี้แหละครับนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับที่ อยู่ทางซ้ายนะครับของหน้าจอนะครับก็คืออัศวินน้ำแข็งนะครับ นะ ก็จะเกิดที่แมปนี้นะครับถ้ำน้ำแข็งชั้นที่5นะครับจะ drop รองเท้านักรบวิญญาณนะครับ ก็ครบไอเทมนะครับทั้ง4ชิ้นนะครับก็คือไอเทมเซตของนักรบวิญญาณนะครับและเมื่อผู้เล่นนะครับใส่ไอเทมครบทั้ง4ชิ้นนะครับก็จะปรากฏเอฟเฟกต์นะครับที่เป็นแสงสีชมพูนะครับวิ่งรอบตัวนะครับแบบน้านะครับเห็นไหม ที่เป็นวงกลมนะครับนะ วิ่งผ่านรอบตัวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของเซตนักรบวิญญาณนะครับ แล้วก็เรามาดูคุณสมบัตินะครับของเซตนักรบวิญญาณนะครับ กรณีที่เราใส่ครบทั้ง 4 ชิ้นนะครับ เราก็จะได้พลังนักรบวิญญาณมานะครับ ข้อมูลนะครับหรือรายละเอียดของพลังนักรบวิญญาณนะครับ ก็คือจะเป็นความสามารถติดตัวนะครับ เป็นพลังประเภท passive นะครับ ก็คือเพิ่มอัตราโจมตีต่ำสุดและสูงสุด 30% นะครับ เพิ่มแม่นยำ 30 หน่วยนะครับ เพิ่มอัตราโปเช 2% นะครับ ถ้าผู้เล่นสังเกตนะครับว่าเซตนักรบวิญญาณเนี่ยทั้ง 4 ชิ้นนะครับ จะมี 3 ชิ้นนะครับที่สามารถใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ก็คือมี หมวกมงกุฎจักรพรรดินะครับ หน้ากากวิญญาณแค้นนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมนักรบวิญญาณนะครับ ที่สามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถไป adapt กับ ชุดเซตอย่างอื่น หรือว่าใส่ร่วมกับอาชีพอื่นได้นะครับนะยกเว้นตัวเดียวนะครับที่ จำกัดอาชีพนะครับ ก็คือรองเท้านักรบวิญญาณนะครับ จะเป็นอาชีพ Fighter Centurion แล้วก็นักรบคลาสเท่านั้นนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการหาเซตนักรบวิญญาณนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอที่จะมีความเข้าใจนะครับ หรือว่ารับทราบเกี่ยวกับเซตนักรบวิญญาณหรือเปล่าครับ หรือผู้เล่นท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับ อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็สามารถหาเซตนี้มาไว้ใส่ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือผู้เล่นที่ยังไม่เคยรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเกมอสุราออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนาขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับน้าใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย